สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับคุณ Kru Joy อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ในหน่วยหนูน้อยรัก IT นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากด้วยค่ะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
ฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือสื่อสารกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องมือสื่อสารก็คือ อุปกรณ์ที่ช่วยให้เราติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกมากขึ้น เช่น จดหมาย โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น ทีนี้เรามาดูเครื่องมือสื่อสาร และวิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดกันเลยค่ะ เครื่องมือสื่อสารที่คุณขอนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ อย่างแรกนั่นก็คือ จดหมาย จดหมายเป็นเครื่องมือสื่อสารโดยใช้วิธีการเขียนข้อความ และส่งไปทางไปรษณีย์ไปถึงผู้รับปลายทาง การสื่อสารชนิดนี้อาจใช้ระยะเวลาเป็นวัน หรือหลายวันขึ้นอยู่กับระยะทาง กว่าบุรุษไปรษณีย์จะนำจดหมายไปส่งให้ถึงมือผู้รับค่ะ เครื่องมือสื่อสารอย่างต่อมานั่นก็คือโทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ค่อนข้างง่าย สะดวกและรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร เพียงแค่กดหมายเลขและโทรออก ก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับคู่สนทนาได้ในทันที และในปัจจุบันยิ่งสะดวกมากขึ้น เมื่อโทรศัพท์สามารถพูดคุยพร้อมกับเห็นหน้าคู่สนทนาได้ จึงค่อนข้างเป็นที่นิยม และมีติดตัวแทบจะทุกคน ต่อมาคือโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ใช้ผ่านทางหน้าจอ ค่อนข้างสะดวกและรวดเร็ว มีทั้งรายการสดและรายการที่บันทึกเทปนำมาฉาย และหากมีข่าวด่วน เราก็จะสามารถรับรู้ได้ทันท่วงทีผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ ดังนั้นการรับสารผ่านทางโทรทัศน์ จึงค่อนข้างรวดเร็วและทั่วถึง เครื่องมือสื่อสารต่อมาคือ วิทยุ วิทยุเป็นเครื่องมือสื่อสารสำหรับฟังเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น คล้ายๆกันกับโทรทัศน์ แต่วิทยุจะฟังได้เฉพาะเสียงเท่านั้นนะคะ ไม่มีภาพให้ชมค่ะ และเครื่องมือสื่อสารอย่างสุดท้ายที่คุณครูนำมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้สำหรับส่งสารหรือที่เราเรียกว่าอีเมล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถส่งข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็วเช่นกันค่ะ ค่ะ และทั้งหมดที่คุณครูกล่าวมา ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ยังใช้สื่อสารกันในปัจจุบันนะคะ แม้ว่าการสื่อสารผ่านสื่ออุปกรณ์บางอย่าง จะค่อยๆ ลดความนิยมลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีการใช้งานอยู่ และในขณะนี้ที่เด็กๆกำลังชมคลิปวิดีโอการเรียนอยู่นี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งในอุปกรณ์การสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งเช่นกันค่ะ
ค่ะและกิจกรรมท้ายคลิปในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับเครื่องมือสื่อสาร ที่เด็กๆได้เรียนมาในวันนี้นะคะ คนละ 1 ชิ้นชนิดใดก็ได้ค่ะ และส่งรูปถ่ายของเด็กๆนะคะ เข้ามาในกลุ่มห้องไลน์ห้องเรียนของเรา เพื่อให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับชมผลงานกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ